เจซุ้มโพใหญ่นะครับเป็นแผ่นละ เจ็ดพัน นะบวกวันหนึ่งสี่เจ็ดอีก สามพัน นะแผ่นละหมื่นนะครับ ชมกันต่อครับ เกมที่หกนะ เดี๋ยวไปโต๊ะพี่เอ็มพาพี่ป๊อปไปหลังโรบินสันหลังโรบินสันมีอะไรร้านหมูกระทะเหรอครับแอดป๊อปเหงาอยู่ กรรมการเขาขานไม้เบรกนะครับสีนินเขาตบยาวๆไปเขาไม่ขานแต้มละ ชนป้ายไม่ไหวแล้วครับถ้ามันไม่ไม่ไหวจริงๆก็ต้องยอมนะครับวันหน้าว่ากันใหม่นะ สมัยก่อน มันมีหลายที่นะครับบางที่ก็กาเดียวบางที่ก็สองกานะครับ โรบินสันทั้งเส้นเลยเหรอ มันเป็นไรหมูกระทะอ่ะช่างเจิด เนี่ยโฟนเขากันไม่โดนเหลี่ยมนะครับปัญหาของโฟนนะ เก้าอี้มันร้องนะใครไม่หยอดเงินไปนั่งนี่มันฟ้องเลยนะ อ้าวสีนี้ไม่หลุดเหมือนกัน สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่าน มีสีไหมขาวใกล้ชิงแล้วล่ะโฟน สีนินช่วงพีคดีกว่านี้ ผมว่าดีกว่านี้นะ เสื้อโฟนสวยมีจำหน่ายไหม น่าจะเอาไว้แจกเอาไว้เล่นกิจกรรมมากกว่านะ เมื่อวานเดอะแบงค์แพ้ครับ สี่ร้อยคะแนนครับ ขาวจบยังไงถึงชมพูไหม ไม่ถึงนะชมพู เมื่อวานแบงค์ชิงดำนั่นชิงเสมอนะครับแบงค์ได้ดำจะเสมอนะครับพี่กุ้งได้ดำก็ชนะไปสี่ร้อยนะ หนาโอ้โหยังลงนะครับวิ่งมาหนาแล้วนะ เอาละครับ หนาอีกครับโฟนไปไม่สุดครับ กำลังจะบอกว่าแดงลูกนี้ลงเหมือนแต่งตัวเสร็จแล้วนะเนี่ยแม่ สถานการณ์มันบีบนะโดนนำตั้ง สี่พันหกร้อย นะครับ ถ้าสินินแทงไม้นี้หมดต้องดูโฟนจะยอมหรือเปล่านะวันนี้ออกไม่ได้จริงๆครับ หรือว่าเป็นเพราะเขาเพิ่งขับกลับจากมาเลมาด้วยนะไปแข่งขันที่มาเลมาเป็นเดือนเลยนะ ช่วงนี้ถ้าชนแก้วเก๋าบอกได้ทุกคนนะ ประเทศไทยใครก็ได้นะ สนุกไม่สู้ หลังโรบินสันกี่กาครับหลังโรบินสันสิบห้ากา ดูขาว ดูขาว ถึงไหม ถึงไหมต้องใช้เล็ดแล้วนินถึงไหมไอ้วิ่งอีกนิดนึง หนา แต่ว่าแต่ว่าอืม น้ำตาลช่วยไหม นึกว่าจะมาย้ายหลุมอีกนะ เก้าแต้มสามกานะครับ ลูกนี้ยังใจเย็นนะยังกันอยู่นะสีนิน โต๊ะข้างๆผมนี่รีเจนซี่แล้วนะรีเจนซี่บลันดีไทย รีเจนซี่ที่จริงมันต้อง on the rock นะ นี่ไม่ใส่โซดานะเสียของหมด
กินเดียวแล้ว
ไม่ดีแล้วสีนินชมพูช่วยไหม เหมือนชมพูจะช่วยอีกหรือเปล่า อืม น้ำหนักยังดีอยู่นะครับ ทิศทางไม่ดีนะ เอาคืนไปบ้าง โผล่ไหมโผล่ครับ หมดความหอมเลยอ่ะใส่โซดา ใช่ไหม บอกผมเชียร์โฟน เวลาดูกีฬาผมพูดอยู่เสมอนะผมจะเชียร์คนที่ตามหลังนะครับ เพื่อให้เขาโต้กลับมานะให้มันสนุกนะครับวิธีดูกีฬาให้สนุกนะ ยกเว้นว่าเราเป็น เอฟ ซี ฝั่งที่นำอยู่อย่างนั้นเท่านั้นเองอะ ได้กับน้ำเงินไหม ได้กับน้ำเงินหรือเปล่า แม็กอ่างทองนี่แว่วๆว่าจะตีรถมาหาแอดป๊อปที่ฉะเชิงเทรานะ ใช่ครับอ่าอย่างบอสเก่งอะมันแน่นอนอยู่แล้วพรรคพวกกันมันก็ต้องเชียร์ฝั่งเดียวนะเป็นเรื่องธรรมชาติครับ ผมพูดถึงแบบคนกลางๆอะนะ เวลาดูกีฬาอะไรเงี้ย แบบนี้นำเยอะไหมเยอะสิครับ โรตีห้าหมื่นใช่ครับที่ <laughs> ที่ที่ลาวใช่ไหมโรตีห้าหมื่น เลี้ยงน้องที่เคาน์เตอร์ หมดไปสองแสนมั้งซื้อโรตี หมดไปสองสามแสน อืมสวยครับโฟนอืมหืมเป๊ะเลยครับ แต้มขาดนะครับกาหมดนะโฟนตบดำก็ได้กลับมามีสองกาห้าร้อยเหลือสี่พันหนึ่ง อืม ยังอยู่ในทรงครับ โฟนกลับมามีสองกานะครับ สองกาสองร้อยชนะอีกสามร้อยรวมเป็นห้าร้อยสกอร์รวมเหลือสี่พันหนึ่งนะ ผมเช็คหน้างานนิดนึงนะครับกันความผิดพลาดนะ อืมเรียบร้อยหน้างานเช็ค